มาแล้วบื้อ เอาเนี่ยไปไว้ ยังไงครับหลานฝนตกแล้วพี่น้องว่าที่นู่น ออกจากป่า ออกจากป่าพอดีแต่มันหล่น โอ้ยตายตายตายหัวยาย แต่ก็มีค่ะมันแก่จัดมันแก่ถึงที่ หล่นละหมากหนึ่งเสียงดังปุ๊บหนึ่ง คนบาดพี่น้องเอ้ยเขามามาพี่พี่พี่ ตายตายตาย ไอ้ บวบกำลังมีต้นไม้เล่นบวบอยู่ต้นหน้าบ้านได้บาดจ้าหลังบ้านต่างหาก ยังไงครับหลานฝนตกแล้วพี่น้องว่าที่นู่น ออกจากป่า ออกจากป่าพอดีเอ้ย หาเก็บบักนาว มันสิโลน มันแจจัดละพี่น้องเอ้ย คุณมันจ้ะ ตาย มาเด้อพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเขาหัวเขาสวนหาเก็บบักนาวจ้ามาพี่น้องมาหาเก็บบักนาว น้ำกันเด้อ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดู ดูพี่น้องเอ้ยบักนาว หนึ่งพันแดด ข้างหนึ่งพันแดดอยู่ด้วยจ้าคุณ ฟังทั้งพี่ฝนดังบื้อบื้อมาทางข้างพี่ เสียงอีหยังพี่น้องวือวือ เสียงซะเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว เขาว่า โอ้ยมีบ่มีบักนาวกินกับมาอุดดุนเนี่ยเด้อ ตาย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  ตก คุณ นี่ไหม มันหล่น เออนั่นน่ะมาเออเปียวอันกะคู่ไม่ย่าย หล่นละหมากหนึ่งเสียงดังปุ๊บหนึ่ง คุณมันจ้ะ ตาย มาเด้อพี่น้อง ไปทางกำแพงคุณ ออกไปกำแพงทางข้างบ้านเพิ่นบางนาวให้ดูค่ะคุณน่ะ คือยังไงไง ไอ้ บวบกำลังมีต้นไม้เล่นบวบอยู่ต้นหน้าบ้านได้บาดจ้าหลังบ้านต่างหาก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดู ดูพี่น้องเอ้ยบักนาว ฝนตกพี่น้องคนฟ้าบักนาว ฝนตกออกจาก ฝนตกพี่น้องคนฟ้าบักนาว ฝนตกออกจาก ยังไงครับหลานฝนตกแล้วพี่น้องว่าที่นี่พุ่น ออกจากป่า ออกจากป่าพอดี เสียงอีหยังพี่น้องวือวือ เสียงซะเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว เข้ามา แต่มันหล่น โอ้ยตายตายหัวยาย แต่ก็มีค่ะมันแก่จัดมันแก่ถึงพี่น้อง
มันไม่รู้สึกติดรถเขียวด้วย
ผุนอยู่เลิกๆผุนอยู่ข้างในหลายหลายพี่น้อง
ทำไมนี่รู้สึกเด็ด
ฮะ มันเสียงยังละวือวือมาบัด มันจะกลาง เสียงฟ้าเสียงฝนดังวือวือมาข้าง ลนละหมากหนึ่งเสียงดังปูบหนึ่ง ไอ้ บวบก็กำลังมีต้นไม้เล่นบวบอยู่ต้นหน้าบ้านได้บาดจ้าหลังบ้านต่างหาก นี่ไหม มันหล่น เออนั่นหนามาเออเปียวอันกะคู่ไม่ย่าย นี่ไหม มันหล่น เออนั่นหนามาเออเปียวอันกะคู่ไม่ย่าย ยังไงครับหลานฝนตกแล้วพี่น้องว่าที่นี่พุ่น ออกจากป่า ออกจากป่าพอดี เสียงอีหยังพี่น้องวือวือ เสียงซะเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว เข้ามา ยังไงครับหลานฝนตกแล้วพี่น้องว่าที่นี่พุ่น ออกจากป่า ออกจากป่าพอดี ปื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกพี่น้องเป็นตาลซ่อนปื้อ หูหน้าพี่น้องเอ้ย หล่นละหมากหนึ่งเสียงดังปุ๊บหนึ่ง นี่ไหม มันหล่น เออนั่นหนามาเออเปียวอันกะคู่ไม่ย่าย ไปทางกำแพง นออกไปกำแพงทางข้างบ้านเพิ่นบางนาวให้ดูคักคุณน่ะ คือยังไงไง หนึ่งพันแดด ข้างหนึ่งพันแดดอยู่ด้วยจ้าคุณ ฟังทั้งพี่ฝืนฝนดังวือวือมาทางข้างพี่ แต่มันหล่น โอ้ยตายตายหัวยาย แต่ก็มีค่ะมันแก่จัดมันแก่ถึงพี่นี่ไหม มันหล่น เออนั่นหนามาเออเปียวอันกะคู่ไม่ย่ายพี่น้อง ปื้อปุ่มนี่เนี่ยพี่น้องก็เป็นตาอันซ่อนเนี่ยป้านอยู่ขี้ดิน พุ่น ปื้อเป็นตาอันซ่อนเนาะพี่น้องพุ่นอ่ะ
ลูกก็เลย
พาหลานเข้าสวน เก็บบักนาวนั่นนั่นจะเหยียบเปียวกับคู่มาเอาคู่เปียวคู่มาใส่ไปใส่กับคู่
มาซอยเดี๋ยวอ่ะ
บรรยากาศ คนบาดพี่น้องเอ้ยเขามาพี่ ตายตายตาย บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดูพี่น้องเอ้ยบักนาวคน นั่น นั่น มาแล้วพี่น้องบ้าน คุณฝนตกแดดออกพี่น้องเอ้ยฝนตกแดดออกบาดเคยเห็นบ่บาดทั้งแดดทั้งฝน
เลยไม่ใช่นุ่ม
นี่แม่ มันหล่น
เฮ้ย ยาย
นั่นน่ะมาเปียวอันกับครูไม่ย้าย
เจ๊
คุณจ้ะ ตาย มาเด้อพี่น้อง ฝนตกพี่น้องฝนฟ้าบักดาว ฝนตกออกจากบ้าน เอ้ย หาเก็บบักนาว มันสิโลน มันแจจัดละพี่น้องเอ้ยหนึ่งพันแดด ข้างหนึ่งพันแดดอยู่ด้วยจ้าคุณ ฟังทั้งพี่ฝนดังบื้อบื้อมาทางข้างพี่ ปื้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลูกพี่น้องเป็นตานซ่อนปื้อ หุ่นหน้าพี่น้องเอ้ย ไปทางกำแพง นอกไปกำแพงทางข้างบ้านเพิ่นบางนาวให้ดูคักคุณน่ะ ปื้อยังไงไง พุ่นมันหล่นเข้าไปข้างในนี่เปียวไปลาไปพุ่น ไปร้านน้อยเขาเปียวนั่นเขาไปนู้นผู้น้อยเขาไปข้างใน มันโดนแล้วพอเห็นมันเข้าไปนั่นน่ะเข้าไป
ลูกเข้าไปมัน
พี่น้อง ปื้อปุ่มนี่เนี่ยพี่น้องก็เป็นตาอันซ่อนเนี่ยป้านอยู่ขี้ดิน พุ่น เป็นตาอันซ่อนเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ หาเก็บบักนาว มันสิโลน มันแจจัดละพี่น้องเอ้ยหนึ่งพันแดด ข้างหนึ่งพันแดดอยู่ด้วยจ้าคุณ ฟังทั้งพี่ฝนดังบื้อบื้อมาทางข้างพี่ คุณจ้ะ ตาย มาเด้อพี่น้อง เสียงฟ้าเสียงฝนเข้ามาแล้วพี่น้องคุณ เสียงดังวือวือมาแล้ววือ
เก็บของกันเก็บของกันเก็บของ
เอาเนี่ยไปไว้ เสียงอีหยังพี่น้องวือวือ เสียงซ่าเสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว เข้ามา หล่นละหมากหนึ่งเสียงดังปุ๊บหนึ่ง เสียงฟ้าเสียงฝนดังวือวือมาข้าง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน เขาฮั้วเขาสวนหาเก็บบักนาวจ้า มาพี่น้องมาหาเก็บบักนาว นำกันเด้อ เสียงฟ้าเสียงฝนดังวือวือมาข้าง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดู ดูพี่น้องเอ้ย บักนาว นี่ไหม